เราสังเกตดูนะครับนาแปลงนี้เป็นนาที่ไม่ใช่ได้แร่ไม่ได้ใช้แร่เอโตมิก ครับ สภาพตอนนี้คือลำต้น หยุดการเจริญเติบโตครับแล้วก็มีอาการแคะแกน สังเกตดูนะฮะ อันนี้ สาเหตุหลัก จริงๆแล้วเกิดจากสภาพของดินครับพี่น้อง สภาพของดินซึ่งส่งผลมา อย่างน้ำ ที่ขังอยู่ในนาซึ่งเราพอมองเห็นสภาพน้ำว่าเราก็พอมองออกว่า นาแปลงนี้นี่มีสภาพ ดินที่เป็นกรดสูงมากแล้วก็ ลักษณะของน้ำในน้ำก็เป็น สนิมน้ำเยอะครับ แล้วถ้าดูต้นข้าวนะครับที่เราถอนนะครับ ต้นข้าวสังเกตนะครับ เราถอนต้นข้าวขึ้นมาดู ราก มีแต่รากสีน้ำตาลครับ รากสีน้ำตาลซึ่งเป็นรากเกาะยึดพื้นดินรากแก่แล้วนะฮะ ไม่ใช่รากหาอาหาร แล้วก็ทำให้ ลำต้นแค่แกนครับอายุไม่น้อยนะฮะนาแปลงนี้ แต่ว่าการเจริญเติบโตนี่ หยุดแล้วครับชะงักงัน การแตกกอก็ไม่ดีแล้วก็จะส่งผลถึง การ ออกรวงด้วยครับพี่น้อง อันนี้คือไม่ไม่ได้แก้ปัญหาหรือแก้ปัญหาไม่ถูกวิธี ซึ่ง จะทำให้ผลผลิตตกต่ำแน่นอนแล้วก็ โรคและแมลงก็รบกวนได้ง่ายได้นะซึ่งถ้าเราดูสังเกตนะครับตอนนี้ถ้าดูไปในนาเราจะเห็นมีไข่หอยเชอรี่นะครับ ไข่หอยเชอรี่ อ่า ซึ่ง เกาะอยู่ตามลำต้นครับพี่น้องครับ ไข่หอยเชอรี่หรือที่ชาวอีสานเขาเรียกว่าไข่แมงดาแดงนะครับ นะ สังเกตนะครับ เริ่มมีแล้วครับนี่นะฮะ ไข่หอยเชอรี่ซึ่งเกาะอยู่ที่ลำต้น นะ ครับ อ่า อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ อ่ายังมีอีกครับพี่น้อง กระจายอยู่ทั่วไปเลยครับ หลายพื้นที่ ซึ่งตรงนี้ก็คือคือศัตรูนะฮะศัตรูของต้นข้าว ซึ่งจะมากัดทำลายต้นข้าว และทำให้เกิดความเสียหายได้ อันนี้คือคือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับนาข้าวของ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าเราทำนาโดยที่เราไม่ปรับวิธีไม่ปรับวิธีการบ้างความเสียหายที่เกิดขึ้น จะทำให้ เวลาที่เราเสียไปเนี่ย เหมือนเป็นการสูญเปล่า เงินทุนที่เราลงทุนไปก็เหมือนเป็นการสูญเปล่าเช่นเดียวกัน ไข่แมงดาแดงครับพี่น้องหรือไข่หอยเชอรี่นะฮะ กระจายอยู่ทั่วทั้งบิ่งนาเลยครับ ต้นข้าวก็แค่แกนฮะ การเจริญเติบโตนี่ ดูแล้วไม่ดีเลย ซึ่งต่างกันฮะพี่น้อง แปลงข้างเคียงซึ่งได้ใช้แร่เอโตมิก อ่าเราสังเกตนะครับตอนนี้แม้เพียงได้เอามาฉีดแค่สองครั้งครับ ก็มีผล ต่อการออกรวงดีมาก นะ ในแปลงแปลงขั้นมีคันนาขั้นกลางเท่านั้นเอง ในหลายพื้นที่ที่เป็นแบบนี้นะฮะ ใช้กับไม่ใช้เห็นผลแตกต่างกันชัดเจนครับพี่น้อง ฝนและลมมารุนแรงมากครับห้าครั้งห้าฝนแล้วนะฮะ ก็มีลมนิดหน่อยบางส่วนครับพี่น้องเพราะว่าแปลงนี้นาข้าวแปลงนี้ ได้เอาแร่เอโตมิกมาฉีดเพียงสองครั้งคือในช่วง ก่อนข้าวตั้งท้องแล้วก็ช่วงที่ออกรวงแล้วนะ ฉีดเพียงสองครั้งครับ ใช้อัตราส่วน แร่เอโตมิกหนึ่งกิโลต่อน้ำประมาณสองร้อยลิตร ในพื้นที่สิบไร่นะฮะ เม็ดข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับรวงสวยรวงใหญ่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
ไม่โตเลยนี่เขาจะออกเขาออกรวงแล้วเนี่ย
ข้าวแปลงนี้
นี่เขาว่านก่อน
เขาก่อน
ข้าวแปลงนี้อายุประมาณสี่เดือนแล้วนะฮะ
สี่เดือน
สี่เดือนแล้ว
ยังยังเพิ่งได้สองเดือนยังไม่เต็มสองเดือนดี
อ๋อได้ประมาณเกือบเกือบสองเดือน
ถ้าถ้าถ้าก็เก็บเกี่ยวก็สี่เดือน
อ๋อคืออายุข้าวเก็บเกี่ยวนี่สี่เดือน
สี่เดือน
แต่ปลูกไปได้ประมาณสองเดือนแล้ว
เนี่ยสองเดือนยังไม่เต็มดีเหลืออีก
อ่าเกือบเกือบ
โอ้แล้วข้าวสองเดือน
ห้าวัน
สองเดือนเนาะ
ข้าวสองเดือนต้นแค่นี้เหรอครับ
อ่า
ทีนี้เราเราได้เอาปูนขาวมาหว่านแก้แล้ว
หว่านแล้วค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว
สองอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์กว่าๆมันยังไม่ค่อยฟื้น
แต่ก็ยังยังดูแล้วยังไม่ฟื้นเนาะ ยังไม่ฟื้น
ถึงปล่อยให้น้ำแห้งไง
ครับ ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไปบ้างหรือยังครับในนาแปลงนี้
ได้
ใส่ค่ะ
ได้
ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ใส่แล้ว สูตรสามสิบศูนย์ศูนย์
อ๋อสามสิบศูนย์ศูนย์ก็คือตัวปุ๋ยยูเรียตัวหน้าสูงหน่อย
อ่า
ไนโตรเจนเยอะ
อ่า
ฮะสภาพของต้นซึ่งมันออกมาเนี่ยราก ที่เราดูสภาพรากแบบนี้นี่คือ อันนี้คือคือ รากมันไม่กินปุ๋ย
รากเน่ามันจะเป็นรากเน่า
นะ
เป็นสนิมเป็นไอ้ดินมันเป็นกรดเยอะ
ครับ
ทำดีๆเดี๋ยวมีไร่ทำ
ต้องการให้แก้ถูกจุดเดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะฮะ
อืม
ครับ ดูสภาพแล้วแต่ว่าดูสภาพมันต้นคงมันแค่แกนมันไม่โตแล้วเนี่ย
เป็นนะถ้าอีตรงไหนน้ำแห้งๆที่ว่าถ้านั่นมันก็จะขึ้นเขียวแบบนี้ดี
มันไม่โต
ได้ได้กินปุ๋ยกินนั่นหน่อย
ก็ก็พอสมควรอยู่ใช่ไหมฮะที่ที่น้ำมันน้อยหน่อย
อ่า ถ้าถ้าตรงไหนน้ำขังแล้วจะไม่ค่อยขึ้นเลย
กดดังเยอะมาก
กดดัง
สภาพดินมันมันเสื่อมโทรมมากนะฮะ ถ้าเราจะปล่อยทิ้งก็เสียดาย
เสียดาย
เสียดายทั้งเวลา
อ่าเพราะว่ามันสองเดือนแล้วอีกตั้งสองเดือนก็จะได้เราก็ใกล้แล้วอีกแค่หกสิบวันเราก็จะได้เงินแล้ว
เสียดายทั้งทุนที่ลงไปแล้ว ฮะ ครับ
มันจะได้มั่งนิดหน่อยก็ยัง
ถ่ายหน้าเจ้าของมาด้วยนะ
ยังพอพอพอทันอยู่ฮะยังพอทัน
ถ่าย
เอาไว้ฉีดด้วยฮะถ้ามาฉีด
เอาไว้ฉีดด้วยเลยนะทีเดียวเลยนะพี่เนาะไหนๆลงแล้ว
จ้าจ้า
เฮ้ยลงหว่านก่อน
ทั้งหว่านทั้งฉีดอะครับ
อืมเปียก
ฉีดเอาฉีดแปลงแปลงนู้นอะแปลงที่มันไม่ไม่เสียมากลองไปฉีดดู
ให้ทั้งใบ
นี่โน่นนะไม่เสียแถบโน้นนะไม่เสีย
ฮะ
แต่ก็ต้องฉีดครับฉีดเถอะครับ
มีเสียอยู่สามสี่อัน
เอาไว้ตรงไหนเดี๋ยวหนูให้เปียกส่งให้จะได้ไม่ต้อง
อ่า จ้าจ้า
ไว้ตรงนี้นะ
จ้าเนี่ยเดี๋ยวไปไว้แบะไว้ทิ้งไว้หน้าบ้านตรงนี้
หน้าบ้านตรงนี้
นี่หน้าประตู
น้ำมันเป็นมันมันเป็นแถว
เนี่ยประตูนั้นป่ะ
จ้ะ
จ้ะหนูไปทิ้งให้อย่าง
จ้าเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้
อย่างสองนะ จะเปียก
ข้าวดูแล้วอืม
<laughs> มันเสียฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะเนี่ยแก้ก็แล้วฉีดก็แล้วปุ๋ยก็ใส่แล้วยาก็ฉีดไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว
ฉีดยาไปหลายเที่ยวแล้วพี่
สามเที่ยวแล้วเนี่ย
แปลงเนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้
ฉีดก่อนจะหว่าน
ไม่ฟื้น
มันก็ที่ฟื้นมันก็ฟื้นเยอะอะ
อ๋อมันมีบางส่วนว่างั้นแต่
จ้ะมันเป็นบางส่วน
บางส่วนก็ฟื้นแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ฟื้น
อ่า
เหมือนเหมือนสภาพปัจจุบันเนี่ยนะ
สภาพปัจจุบันนี้ บางส่วนก็ฟื้นเยอะฟื้นก็ดูดีกอแตกดี
อืม คือสภาพดินตรงไหนไม่เสื่อมโทรมมากมันก็เกิดการสนองตอบได้คือรากมันก็กินปุ๋ยต้นมันก็เขียวขึ้น
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าตรงไหนสภาพดินที่มันเสื่อมโทรมมาก มันไม่ตอบสนองมันก็คือไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
ตะไคร่น้ำก็เยอะเนาะน้ำเป็นมันเยอะ
เป็นเป็นตะไคร่น้ำ
ลองดูครับลองใช้ดูมันถูกลดต้นทุน
เป็นนา นาดำใช่ไหมครับนี่
จ้านาดำ
โอ้นาดำด้วย
ลงทุนดำแล้ว
โอ้นาดำนี่เปลืองกว่านาหวานเนาะ
น้ำหนักจะดีกว่าเยอะเลยนะนาดำจะดีกว่านาหวานเยอะมาก
อ่า ปกตินาดำนี่ต้องแตกกอดี
มันก็
ครับ
อายุประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนี่ยมันถือว่าเป็นช่วงแตกกอเต็มที่แล้วนาปังอะเนาะ
จ้า ธรรมดาแตกกอมันก็จะติดกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
แล้ววันนี้อะไร ตรงเนี้ยตรงปั๊มเชล เห็นป่ะตรงตรงตรงข้ามไฟฟ้า
อืม
มีปั๊มเชลอยู่นะ
เสียหายถือว่าเป็นความเสียหาย
ก็บ้านอยู่ตรงนั้นเลยหลังเขียว
เสียต้องแก้ฮะยังไงก็ต้องแก้
ข้าวอยู่
ถ้าเราเราปล่อยโดยไม่เราเราไม่แก้เลยก็
ใจ
ก็ขาดทุนค่อนข้าง
ต้องมี
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรให้เข้ามานี่ก็ขาด
พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่นะฮะหกไร่ได้ไหมฮะ
เลย อืม
ได้ค่ะประมาณหกไร่
ใช่
หกไร่
เสียเนี่ยนะ
มันจะได้เป็นอาชีพเขา
ครับ
รายได้ของเขา
หกไร่เนี่ยไม่ใช่น้อยนะพี่นะ
เนี่ยครับพี่ครับเดี๋ยวจะทำเป็นแปลงตัวอย่างจากจากเดี๋ยววันนี้วันนี้ใส่มาแล้วจะมาดูอีกทีจะมาดูผลงานอีกทีครับ